เชิญมาตำจอกสุราตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสัตว์ประหลาด นิ้วมือขวาสองนิ้วของเฉินเจ๋อชวนสั่นอย่างรุนแรงความเจ็บปวดเหมือนถูกไฟเผาทำให้เขาได้สติทันที เขายกแขนขวาขึ้นอย่างเหนื่อยล้าแบมือได้พบว่านิ้วมือสองนิ้วนั้นยังมิอาจขยับได้ดั่งใจนึก กระดาษกรุหน้าต่างมีแสงสว่างรางรางเขาหลับจนถึงเวลานี้เชียวหรือเฉินเจ๋อชวนวางแขนกลับลงที่เดิมปล่อยให้เหงื่อไหลลงมาตามจอนผมผ่านไปครู่หนึ่ง ถึงพลิกตัวลุกขึ้นตอนสวมเสื้อผ้าสองนิ้วงอเล็กน้อยเฟยเซิงได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวก็หันกลับไปกวักมือส่งสัญญาณให้ลูกน้องยกยาเข้ามาประตูเปิดออกเฟยเซิงยกชายชุดคลุมก้าวเข้าไปเฉินเจ๋อชวนยืนนั่งหน้าอยู่ข้างอ่างทองแดงนายท่านเฟยเซิงเดินอ้อมไปอีกด้านเอ่ยเสียงเบาข้าตามหมอมาตั้งแต่เช้ารออยู่อีกห้อง จะเรียกเข้ามาตรวจดูเลยหรือไม่ขอรับเฉินเจ๋อชวนวางผ้ากลับลงในอ่างน้ำหายากที่จะไม่ปฏิเสธเรียกเข้ามาเถิดเฟยเซิงรีบร้องเรียกคนด้วยความยินดีปรีดาระหว่างนี้เขาพูดกับเฉินเจ๋อชวนเมื่อคืนข้าส่งคนออกไปลิ่วเอ๋อมีเส้นสายในอดีตอยู่ข่าวจึงมาถึงไวนายท่านเหลยจิงเจ๋ออยู่ในเมืองนี้ เฉินเจ๋อชวนยืนอยู่ข้างประตูหันกลับไปมองเฟยเซิงอย่างครุ่นคิดเหลยจิงเจ๋อตอบสนองรวดเร็วถึงเพียงนี้แสดงว่าพวกเขาจดจำเส้นทางที่กองกำลังขนส่งอาวุธใช้ได้ขึ้นใจคำนวณเวลาต้องใช้ในการเดินทางไว้แล้วสองวันนี้กองกำลังนี้ยังมาไม่ถึงเหลยจิงเจ๋อจึงเดินทางมาตุนโจทันทีเห็นทีคงอยากตรวจสอบดูว่าพวกแมงป่องถูกใครดักปล้นกันแน่อาวุธยุทธภัณฑ์มุ่งหน้าไปฉือโจวมีทหารม้าเหล็กหลีเป่ยคุ้มกันข่าวไม่อาจแพร่ออกไปได้เร็วถึงเพียงนั้นตอนนี้ก็น่าจะถึงฉือโจวแล้วไม่ว่าเหลยจิงเจ๋อเสิร์ฟเรื่องนี้ได้หรือไม่ข้าวของและคนล้วนเป็นของพวกเราแล้วเฟยเซิงเบี่ยงตัวหลบมองเฉินเจ๋อชวนดื่มยาแต่การจับเป็นเหลยจิงเจ๋อในเมืองเป็นเรื่องยากเกินไปนายท่านในทุนโจแห่งนี้ยังมีแมงป่องอีกสี่ร้อยตัวคอยเฝ้าโจรที่พวกเขาจับมาเป็นเชลย นั่นล้วนนับเป็นทหารของเหลยจิงเจ๋อกำลังพวกเราน้อยเกินไปเฉินเจ๋อชวนรู้สึกขมจนขมวดคิ้วน้อยๆตอนนี้เหลยจิงเจ๋อยังจัดการเขาลู่ซานกับตวนโจไม่เรียบร้อยแสดงว่า กำลังทหารในมือเขา ไม่เพียงพอเป็นไปได้สูงว่าที่เขาแอบขนอาวุธเพราะต้องการประจบเปียนซาดังนั้นแมงป่องสี่ร้อยในตุนโจอาจไม่ฟังคำสั่งเขาก็ได้อีกอย่างพวกเรามาตุนโจเพื่อเจรจาการค้าอย่างเป็นมิตรไม่ใช่เพื่อช่วงชิงด้วยกำลังเรื่องทุกอย่างสามารถทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้ก็ส่งชามเปล่าให้เฟยเซิงหมู่นี้ฉือโจวไม่มีเรื่องสำคัญอันใดข้ามีเวลารับมือกับเขาอีกนาน ตอนเฟยเซิงรับชามเห็นมือเฉินเจ๋อชวนห้อยอยู่ในแขนเสื้อสีหน้าเขาพลันเปลี่ยนไปยกชายชุดคลุมคุกเข่าลงทันทีนี่มันหักแล้วนะนายท่านระหว่างเดินทางข้ามัวแต่รีบร้อนตามบอดไปแล้วจริงๆถึงได้ไม่การเร่งเดินทางสำคัญกว่าระหว่างทางก็ไม่อาจหาหมอดีอะไรได้เฉินเจ๋อชวนมองท่าทางตื่นตระหนกลนลานของเฟยเซิงแค่นิ้วหักไปสองนิ้วเท่านั้นไม่ได้คาประเดี๋ยวให้หมอดามด้วยเหล็กเข็มเหล็กพันไว้ครึ่งปีก็หายดีแล้วเฉินเจ๋อชวนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเรยเฟยเซิงฟังแล้วกลับอกสั่นขวัญผวาไม่รู้เขาจริงใจหรือเสแสร้งสองมือยันพื้นดวงตาแดงก่ำเอ่ยเสียงสั่นว่านายเจ็บบ่าวตายไม่มีเหตุผลเลยที่องครักษ์ใกล้ชิดอยู่ข้างกายและยังปล่อยเจ้านายต้องบาดเจ็บครับพูดพลางยกมือขึ้นตบแก้มตัวเองหลายที แถมยังต้องให้นายท่านยื่นมือเข้าช่วยด้วยตัวเองล้วนเป็นเพราะพวกข้าไร้ประโยชน์นายท่านโปรดลงโทษด้วยตอนนี้เฟยเซิงเป็นผู้นำองครักษ์เสื้อแพรเขาคุกเข่าตบหน้าตัวเองอย่างเปิดเผยตรงนี้เท่ากับตบหน้าคนข้างนอกด้วยเขาต้องถ่อมตัวให้มากที่สุดทำให้ทุกคนอยู่ข้างในข้างนอกรู้ว่าเรื่องนี้เป็นสัญญาณเตือนวันหน้าจะผิดพลาดอีกไม่ได้เฉินเจ๋อชวนจะได้รับบาดเจ็บไม่ได้พวกเขาถูกหานเฉิงทอดทิ้งย้ายมาอยู่จงปัว นับแต่ตอนถูกเซียวชื่อเย่ปฏิเสธเฉินเจ๋อชวนก็เป็นเจ้านายเพียงคนเดียวของพวกเขา เฉียวทินหยาถอยออกไปแล้วเขาเป็นที่ชื่นชอบของลูกน้องมากกว่าเฟยเซิงแต่ทำตัวอิสระเสรีเกินไปในบางเวลาเขาดูเหมือนเพื่อนของเฉินเจ๋อชวนมากกว่าการที่เฉินเจ๋อชวนย้ายเฉียวเทียนหยาไปอยู่ข้างกายเหยาเหวินอี้ทำเฟยเซิงคิดอะไรได้มากมายร่างกายของเหยาเหวินอี้จะหายดีในช่วงเวลาสั้นๆนี้หรือถ้าเป็นไปไม่ได้ เฉียวเทียนหยาต้องอยู่ข้างกายเหยาเวยอี้เป็นเวลาหลายปีตำแหน่งข้างกายเฉินเจ๋อชวนที่ว่างลงมอบให้เฟยเซิงสำหรับเรื่องนี้เฟยเซิงแล้วเป็นการบอกใบ้อย่างหนึ่งระหว่างดำรงตำแหน่งนี้ก็ต้องทำในสิ่งที่เฉียวเทียนหยาทำไม่ได้เขาต้องทำให้องครักษ์เสื้อแพรทั้งหมดตระหนักอย่างชัดเจนว่าเฉินเจ๋อชวนไม่เอาผิดพวกเขาที่บกพร่องตามหน้าที่เพราะเห็นแก่หน้าจี้กัง แต่พวกเขาจะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้เป็นอันขาดเรื่องเฉินเจ๋อชวนไม่พยักหน้าเฟยเซิงไม่มีทางทำเด็ดขาดเรื่องที่เฉินเจ๋อชวน สั่งไม่ว่าดีหรือเลวเฟยเซิงจะปฏิบัติให้ถึงที่สุดเขาชัดเจนในฐานะของตัวเองมากกว่าเฉียวเทียนหยาเขาเป็นองครักษ์ประจำตัวของเฉินเจ๋อชวนมิใช่สหายนั้นเรื่องเฉินเจ๋อชวนรับบาดเจ็บเขาไม่มีทางรายงานให้เซียวฉือเย่ทราบโดยประการ องครักษ์เสื้อแพรใต้ชายคาคุกเข่าตามได้ยินเฟยเซิงตบหน้าตัวเองรู้สึกใบหน้าแสบร้อนตามไปด้วยเฟยเซิงตบหน้าตัวเองจนแดงถือว่ายังคงเงื้อมือขึ้นทันใดนั้นพัดจีบเล่มหนึ่งก็หยุดเขาเอาไว้ต้องเสียสละจึงจะได้มาเรื่องใดๆหากยังไม่ทำเกินสามครั้งล้วนรับได้เฉินเจ๋อชวนใช้มือซ้ายขยับพัดเรือนแห่งนี้มีแต่บุรุษสูงเจ็ดฉือเมื่อทำผิดย่อมได้รับการลงโทษกลับฉือโจวและข้าจะจัดการเองเจ้าลุกขึ้นเถิด เฉินเจ๋อชวนไม่ได้ปล่อยเฟยเซิงตบหน้าตัวเองต่อก็คือไม่ได้คิดจะหยามเกียรติพวกเขาเขาเคารพนับถือผู้มีความรู้กับองครักษ์เสื้อแพรก็ไม่เลวไม่หวัดแต่ละเดือนจ่ายตรงเวลาอ้างอิงจากเกณฑ์มาตรฐานในชีตูและแปลงเป็นเงิน ที่พักขององครักษ์เสื้อแพรเป็นเรือนที่กว้างขวางสว่างไสวทั้งยังมีจี้กางคอยชี้แนะเรื่องวิชายุทธตลอดเวลาแรกเริ่มเดิมทีพวกเขาคิดว่าเฉินเจ๋อชวนเป็นคนอารมณ์แปรปรวนเอาใจยากแต่พอผ่านไปนานเข้ากลับพบว่าเฉินเจ๋อชวนเป็นคนชอบความชัดเจนแน่นอนทำดีให้รางวัลทำผิดก็ลงโทษเวลาออกคำสั่งเฉียบขาดตรงไปตรงมาไม่เคยผ่านโมโหผู้ใต้บังคับบัญชาเลยสักครั้งเฟยเซิงปาดน้ำตาโขกศีรษะเฉินเจ๋อชวนอีกหลายทีก่อนจะลุกไปยืนด้านข้างติงเถาเฝ้ามองอยู่ด้านข้างอย่างตะลึงงันบังเกิดความละอายใจอย่างยิ่งหมอข้างนอกมาถึงพอดีเฟยเซิงเลิกม่านเชิญหมอเข้ามานิ้วมือสองนิ้วเฉินเจ๋อชวนหักจริงๆแต่โชคดีที่มิได้ขาดเป็นเช่นที่เขาคาดเดาหมอดามด้วยเข็มเหล็ก บอกให้พัก ฟื้นครึ่งปีก็น่าจะหายดีช่วงนี้นายท่านอย่าจับดาบยิงธนูอีกเลยหมอเป็นชายชราเนื่องจากได้ค่าตรวจรักษาไม่น้อยดังนั้นตอนลุกขึ้นจึงกำชับเป็นพิเศษแผลนี้ทิ้งเอาไว้หลายวันโชคดีที่ไม่พลาดวันนี้ไปหาไม่แล้วต่อให้ดามด้วยเข็มเหล็กก็ต่อกลับคืนไม่ได้ข้าเห็นสุขภาพนายท่านไม่ดีนักตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนแปดอากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวต้องระวังเรื่องอาหารการกินและการสวมเสื้อผ้าให้ดีอย่าล้มป่วยอีกหมอยกแขนเสื้อขึ้นตอนเก็บร่วมยานึกอะไรได้อีกอย่าง นายท่านมักจะนอนไม่หลับใช่หรือไม่เขาพูดการค้านั้นต้องทำแต่ก็นับเป็นเรื่องน่าเหนื่อยใจทีเดียวตอนกลางคืนถ้าถูกฝันร้ายรบกวนนานวันเข้าย่อมทนไม่ไหวประเดี๋ยวข้าจะมอบถุงแพรใบหนึ่งให้ในนั้นเป็นเครื่องหอมช่วยให้หลับสบายตอนกลางคืนนายท่านลองวางไว้ใต้หมอนดูเฟยเซิงค้อมกายหิ้วร่มยาให้หมอส่งคนออกไป เฉินเจ๋อชวนนั่งอยู่บนเก้าอี้พิจารณามือขวาของตัวเองในความเงียบงันครู่หนึ่ง สองนิ้วอยู่ติดกันถูกพันไว้แน่นหนาจนยืดหดไม่สะดวกการจับดาบเรื่องไม่ต้องคิดไม่หักนับว่าโชคดีจริงๆแค่เหตุใดเขาจึงฝันถึงจวนเจี้ยนชิงอ่องเล่าความฝันเมื่อคืนเหมือนผ้าถูกซักจนเหลืองซีดเห็นเพียงเงาด้านหลังพี่เลี้ยงเพราะเฉินเจ๋อชวนจำไม่ได้ว่าหน้าตานางเป็นอย่างไรเขาร้องไห้ด้วยความเศร้าเสียใจเพราะน้ำถ้วยนั้นเพราะน้ำถ้วยนั้นเพราะน้ำถ้วยนั้นจริงๆเหรอเฉินเจ๋อชวนวางข้อศอกบนที่เท้าแขนเอ็นหลังช้าๆสายตามองตามมูลี่ไม้ไผ่ที่ทิ้งตัวลงมาครึ่งหนึ่งไปยังระเบียงทางเดินบริเวณนั้นมีเงาไม้สลัวอยู่แถบหนึ่งเขาพิจารณาความฝันในหัวสมองช้าๆพยายามจะคลี่กางทุกตารางนิ้วในความฝันออกมาดู ในฝันพี่เลี้ยงที่หูหนวกและเป็นใบ้นั่งอยู่บนระเบียงทางเดินเรือนเล็กเรือนหลังเล็กมากทิศที่ตั้งไม่ดีพอถึงยามโพล้เพล้ภายในห้องจะมืดเร็วมากตอนนั้นเฉินเจ๋อชวนเหยี่ยงเตี้ยเตี้ยจนกระทั่งไม่ต้องก้มตัวก็เข้าไปในห้องชั้นในได้เพราะอยากดื่มน้ำถ้วยนั้นเหลือเกินลำคอเหมือนถูกไฟแผดเผาแต่เขาเอื้อมไม่ถึงดังนั้นจึงเขย่งปลายเท้าเฉินเจ๋อชวนแหงนศีรษะเล็กน้อยเขาเขย่งเท้านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเขารู้ว่าถ้วยน้ำชาอาจหล่นลงบนพื้นดังนั้นตอนเขย่งจึงมองเข้าไปห้องด้านในห้องด้านในมืดเกินไปหน้าต่างไม่ได้เปิดไว้ม่านลูกปัดทิ้งตัวลงมาครึ่งหนึ่งทอแสงขาวซีดในความมืดสลัวไม่ขยับแม้แต่น้อย เฉินเจ๋อชวนขมวดคิ้วเพ่งมองต่อไปอย่างเหม่อลอยทำไมเขาต้องมองเข้าไปข้างในด้วยเฉินเจ๋อชวนในวัยเยาว์เขย่งเท้าเกาะขอบโต๊ะมองความดำมืดกลุ่มนั้นเขากระพริบตาหลายทีไม่ได้ถอนสายตากลับมาแต่กลับอดยื่นนิ้วออกไปมิได้แตะขอบถ้วยชาใบนั้นในความมืดมิดมีคนกำลังเคลื่อนไหวเฉินเจ๋อชวนเสียสมาธิจึงปัดถ้วยชาจนล้มเสียงถ้วยชาแตกดังชัดมากเหมือนแตกอยู่ข้างหูทำเอาคนในห้องตกใจหันกลับมาเงาประหลาดของพี่เลี้ยงที่ยกแขนขึ้นซ้ำๆคว้าเท้าของเฉินเจ๋อชวนไว้อย่างเงียบเชียบยามนี้เฉินเจ๋อชวนมองเห็นใบหน้าอัน สยดสยอง เฉินเจ๋อชวนสูดหายใจด้วยความตระหนกเมื่อสติกลับคืนมาเขาพบตัวเองกำมือขวาโดยไม่รู้ตัวนิ้วสองนิ้วเจ็บแปรบรุนแรงวันนี้อากาศร้อนมากแต่แผ่นหลังเฉินเจ๋อชวนกลับเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเขามองเห็นเฉินเว่ยใบหน้าเฉินเว่ยที่บิดเบี้ยวเพราะความตื่นตกใจทิ่มแทะสายตามาก มันทำให้เฉินเจ๋อชวนลุกขึ้นยืนคลายมือขวาออกอย่างหงุดหงิดหันหน้าไปทางเงาไม้บนระเบียงทางเดินแต่กลับคิดไม่ออกว่าเฉินเว่ยกำลังทำสิ่งใดอยู่กันแน่เหตุใดเฉินเว่ยตื่นตกใจถึงเพียงนั้น ห้องด้านในมืดเกินไปเฉินเจ๋อชวนมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นแม้แต่ใบหน้าของเสิ่นเว่ยยังเหมือนเกาะอยู่กับกลุ่มเงาดำเข้มเขาย้อนคิดไม่หยุดทว่ายังคงไม่มีเบาะแสใดๆความทรงจำเหมือนติดอยู่ตรงนี้อยู่อยู่ที่ใบหน้าเสิ่นเว่ยโธ่เฮ้ยเฉินเจ๋อชวนรู้วิธีกดเก็บความหงุดหงิดไว้ภายใต้สีหน้าเย็นชาเป็นอย่างดี แต่ครั้งนี้เขาทำไม่ได้ความรังเกียจชิงชังที่แสดงอยู่บนใบหน้าบ่งบอกว่าเขาก้าวมายืนอยู่ในจุดวิกฤตแล้วเขาเหมือนสัตว์ที่ถูกกักขังหลับตาอยู่กลางแสงอาทิตย์เหงื่อซึมออกมาจากจอนผม นิ้วมือถูกบาดมีเลือดออกย้อมเสื้อผ้าจนสกปรกสีขาวซีดกับสีแดงสดทับซ้อนกันอีกครั้ง ม่านลูกปัดหยุดนิ่งไปแล้วแต่มันกลับเคลื่อนไหวอีกครั้งท่ามกลางภาพที่ฉายผ่านไปอย่างรวดเร็วมันกำลังสะบัดอย่างรุนแรงเงาประหลาดคว้าตัวเฉินเจ๋อชวนไว้นิ้วมือของเขายังคงมีเลือดออกพี่เลี้ยงยืดแขนยาวไม่หยุดปักผ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเงานั้นเปลี่ยนเป็นรูปร่างตอนยืดยาวกลายเป็นแมงป่องตัวหนึ่งที่กำลังสะบัดหาง เกิดเสียงดังกรับเฉินเจ๋อชวนหันขวับทันทีติ้งเท้าทรุดนั่งบนพื้นสีหน้าเหมือนกำลังมองคนแปลกหน้าขนอ่อนลุกชันทั้งตัวลูกอมกระเด็นออกมากลิ้งไปบนพื้นชนกับพัดจีวเฉินเจ๋อชวนที่หักและหล่นลงมาเฉินเจ๋อชวนโน้มตัวลงหยิบลูกอมบนพื้นและยื่นให้ติงเถาทว่าติงเถากลับถอยไปข้างหลังเล็กน้อยอย่างหวาดหวั่นลนลานหลบออกจากเงาเฉินเจ๋อชวนไม่ได้ยื่นมือออกมาลำคอเฉินเจ๋อชวนขยับไปมาเขาเหมือนปีศาจที่ถูกลอกหนังออกตัวตนเปิดเผยอยู่ท่ามกลางแสงแดดทิ่มแทงผิวหนังลำคอด้านข้างขาวกระจ่างสะท้อนความอ่อนแอของเขาสายลมพัดแขนเสื้อเขาหัวเราะหนึ่งทีท่ามกลางความเงียบงันอันยาวนานโยนลูกอมทิ้งไปเบาๆจบตอน